แล้วก็มาเล่นแบบปั่นจักรยานออปปี้นะคะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะไป ตรงให้ชนะเลย แบบนี้ง่ายมากเลยอะ ว้าย ตก ไม่เป็นไรค่ะเราก็ยังมาอยู่ที่เดิม นี่ค่ะชนะ นี่ค่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ใครอยากจอยนะคะก็สามารถจอยได้เลยนี่นะคะเดี๋ยวให้ชื่อ เราก็ยังเล่นอยู่นะคะนี่ค่ะตัวเรา ยังเล่นอยู่นะยังเล่นอีกนาน หรือเปล่ายังไม่รู้นะคะแค่ให้ชื่อไว้นะคะเผื่อเวลาที่เราเล่นแล้วทุกคนเล่น ก็จะเห็นเรานะคะเราจะรับแอดทั้งหมดเลย นอกจากคนที่เราไม่รู้จักเราจะไม่ รับนะคะ ต่อไปให้เห็น โอ้ยกลัว ต้องทำไงดีอ่ะดูดิ ดูเขาพยายามให้เราล้มอะค่ะ ให้ทำไงดี น้องหมามาเยี่ยมด้วย โอ๊ยตก ตอนนี้ใครจอยเรามาเยอะแยะไม่รู้เลยค่ะ อะไรครับ ดูสิน้องปีโป้ก็มาดื้อด้านกับเราอีก เดี๋ยวก็บอกแม่เลยนี่นะคะก็จะเป็นแบบโอ๊ย ยากอะทุกคน ใครอยากจอยเรานะคะเรามีเวลาเล่นไม่ แป๊บเดียวนะคะ อุ้ย กลัว กลัวทุกคน เขาเพิ่มพลังด้วยน้ำ โอ๊ยมันแบบน่ากลัว เราต้องทำไงหรอ ไว้ก่อนเถอะถ้ามี Robux นะเดี๋ยวจะมาเอาคืนแบบนี้เลย ทุกคนว่าแบบนี้เราจะชนะวันนี้ ชาติหน้าค่ะ มันตกใจอ่ะ เล่นแบบอื่นได้ไหมเนี่ย ไม่พิมพ์ดีกว่า ไปให้ทุกคนเลย โอ้ยครั้งหน้าโตขึ้นนะจะเติม Robux ให้ย้ำเลย ไปทางนี้ นี่ไงไปได้แล้ว เอื้อ เริ่มจะทำงานอะไรตรงนี้แล้ว ว้าวชนะแล้ว แบบนี้มีชื่อว่า เขาตั้งชื่อเองนะว่าแมปปั่นจักรยาน เพราะมันปั่นจักรยานไปด้วย เราไม่รู้นะคะว่าชื่อแมปมันชื่อแมปว่าอะไร แบบนี้ดูสิมันเซแรกแรกแรก แรกแรกเราก็นึกว่ามันจะง่ายแล้วนะ แต่ทีนี้ ขออนุญาตออก ได้เลยนะฮะ โอ้ย มีตั้งสองด้านนะฮะ ใครมันจะไปชนะ โอ้ obby Roblox นี่มันก็ยากจริง ไม่แพ้กับ obby Teamwork เลย obby Teamwork นะคะ ยากมากเลย ที่เราดูมาที่เราช่วยเหลือกัน เวลาที่เราช่วยเหลือใช่ปะมันจะแบบตุยมาก ดูสิเป็นแบบขับจักรยาน เห็นหน้าก่อน อันนี้เราไม่เคยเจอ FC นะคะ เคยเจอแล้วรอบหนึ่ง ตกใจแม่ แหมพระ มันต้องไปทางไหนกันแน่สรุป โอ๊ยไม่เล่นแล้ว เนี่ยดูสิมันมาเร็วมากเลย ไปแล้วไปแล้ว โอ๊ย เล่นยากเนี่ย ใครคือประเด็นคือใครสร้างแบบนี้ไม่รู้ยากมากอะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยว เอามา
ดูดิ ดูมันเสียแลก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  คือสรุปจะผ่านวันไหน ชาติหน้ามั้ง โอ๊ยไม่เล่นแล้ว
ทำไม เอาไปชาร์จทำไมเล่นหน่อย
คือไม่เกี่ยวกับเรื่องเมื่อกี้นะคะ เนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่น obby Teamwork เลย ไปเล่นกับ FC โอ๊ย โอ๊ยมันมาเร็ว ต้องให้การชำนาญนะคะ เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ
เป็นอย่าง จมอยู่
เดี๋ยวไปเล่นแมปอื่นเลย ไปเล่นแมป3ไปทุกคน เราเริ่มว่ามันยากแล้วนะ ขับจักรยานอยู่นั่นแหละ เมื่อไหร่จะเลิกขับก่อน ดูดิถ้าเกิดเป็นชีวิตจริงนะคะ โอเคโอ้เอสมาเล่แน่นอน เฮ้ย ได้แล้วค่ะผ่านแล้วด่านที่มาด่านที่26เหรอ เขาคุยอะไรกัน ตอนนี้นะคะมีผู้เล่นประมาณ5 ล้านคนนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะนะก่อน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เฮ้ยเยอะเยอะเยอะไม่นับแล้ว ดูดิมันเยอะมากเลยทุกคน แต่ถ้าเกิดครั้งนี้เราแพ้คือเลิกค่ะ คือไปเล่น obby ไปเลยค่ะไปเล่น obby ธรรมดามากกว่านะคะคือตอนนี้คือโมโหมากเลยค่ะ ตอนนี้คือ สายฟันเทพดาคือขอไปก่อนนะคะ ดูดิมันแบบ ตอนนี้นะคะพี่เราก็ยังเล่นอยู่นะคะ ดูดิดูดิเออเฮ้อ ออกเลยไหมทุกคนออกเลยไหม คือขอไปเล่นแมปอื่นก่อน ยากมาก คือถ้าพี่ออกคือโอเคจบเกม เพราะว่าดูสิแบบมันยิ่งแบบโมโหอยู่เนี่ยขอ ออก อะไรรู้ไหม ปิดเครื่องโทรศัพท์ไว้เลย ดูดิ มันยาก อันนี้คือขอบอกนะคะ คือคุณสร้างแมปสวยมาก แต่ว่าขออภัยนะคะ คือยากมาก
พวกมาช่วยพวก
ยาก โอ้คือแบบมันก็ยากนะทุกคน มันยาก ถ้าเกิดจะให้ทำแบบ ออกไปเลยก็ไม่ได้อะทุกคน คือถ้าเกิดออกคือจบ คือวันนี้คือไม่ต้องเล่น คือเข้าใจนะทุกคน คือแบบขอตุยก่อนได้ไหม เคอะไรก็ไก่ โอ๊ยทำไมจะสับกันตัวสมา ตัวสมาสมา เย้ ชนะแล้วค่ะทุกคน หัวร้อน
กินหรอกว่า ถ้าได้กินขนมมาแรงนะ
เย่ เอา ทำไมมันจะชอบตกตรงว่างอ่ะ กลัว มันจะซับกลัวตัวเย่เย่เย่ แล้ว เราชอบการกระโดดอ่ะ โดด ต่อไปฉันจะไม่ชอบอยู่ต่อไป คือแบบกระโดดไม่ได้มั้ง คือตอนนี้คือเราหมดหัวมากเลยทุกคนคือตอนนี้ขอไปกินยาพาราก่อนได้ไหมคือตอนนี้ขอจบคลิปก่อนเลยนะคะคือตอนนี้นะคะ FC อย่าเพิ่งบ่นให้เรานะคะคือ <coughs> โอเคค่ะทุกคนคือเมื่อไหร่จะถึงเส้นชัยก่อน ยาก ที่สุดคือแมปนี้เลยค่ะคือยกให้เป็นอันดับ15นะคะ แต่ความยากแล้วก็ความที่เขานะคะ เหนื่อยนะคะกับการสร้างแมปจนมาถึงได้มาเป็นแมปนี้นะคะ คือก็ดีนะคะคือไม่ได้มาบ่นให้อะไรทั้งสิ้นนะคะ คือนี้มันแบบของจริงอะ ปลาดุกเน่าเสีย ต้องรีบนะอันนี้ต้องรีบอันนี้ต้องรีบอันนี้ต้องรีบ สินดี หู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตนะโม เยส เรามาที่แมปไหนแล้วนะ ก็แบบแอบบี้ไง love you love you love you เฟ อันนี้เอาเป็นแบบ ถ้าเกิดมันเป็นอะไรทั้งสิ้นคือแบบ คือขอโทษด้วยคือยกโทษให้หน่อยนะ คือตอนนี้คือแบบปวดหัวแล้วขอไปจัดการแบบนี้ก่อนได้ไหมเอ่ย คือแบบนี้ขอให้คือคลิปนี้อาจจะ นาทียาวมากเลยอะคือแบบ คลิป คือยาวมากแต่ก็ขออภัยทุกคนให้ดูให้หมดด้วยนะ คือคนทำบังคับให้คนดู โอ๊ยปวดหัว ปวดหัวตั้งแต่ไปเรียนแล้วค่ะ การดูเพียงยกยกเล็กๆ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโม ตัสสะ มีคนไทยบ้างไหม คงไม่มีเนาะ เราก็นึกว่าแบบเนี้ยไว้ให้แบบคนดังเขาเล่นอะ แต่ถือว่าคนที่ไม่ดังมันก็เล่นได้ป้าเขาก็มีหัวใจเหมือนกันป้า จึ๊บ ฮึบ โอ้ย หยุด ใครตกใจ แก้วเดิน คือแมปมันก็เพิ่มความยากไป50นี่คือมันจะต้องกระโดดไงทุกคนเข้าใจไหม การที่คนดังเขาพูดอ่ะก็ให้เข้าใจด้วยคนเขาเคยเล่นแบบนี้มาก่อน เนินเนินมืนมืน เมื่อนานมาแล้วฉันเคยไปยกโทษให้แบบนี้ วันนี้ขอให้แบบ จบไปเลย คือสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย